สวัสดีครับพี่น้องชาวเพจศรีสะเกษ ศรีสะเกษที่นี่ที่นี่
ที่นี่บ้านเราบ้านเรา
มื้อนี้เฮาสิพาไปวนอุทยานน้ำตกผาหลวงอำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ สัญจรออกไปเที่ยวนอกจังหวัดเฮาจักหน่อยนะครับ พาไปเบิ่งน้ำตกสวยๆนะครับ จะมี สาม อี พี นะครับ อี พี หนึ่ง อ่าไปเบิ่งน้ำตก อี พี ที่สองเบิ่งจุดชมวิวผาหมอ จุดที่สามนะครับ ไฮไลท์สำคัญนะครับ ทุ่งดอกหญ้านะครับ ที่สวยงามอีหลีนะครับ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ ช่วงนี้นะครับก็ย่างขึ้นไปนะครับ ทางย่างระยะทางประมาณ ห้าถึงหกร้อย เมตรนะครับ ทางสั้นพอสมควรพอได้รำลึกนะครับ บรรยากาศของการขึ้นภูกระดึงพอได้หอบนะครับ พอได้สาวลาวขึ้นไปนะครับ เบิ่งบรรยากาศ แต่บ่ต้องเป็นห่วงนะครับ มีผู้สูงวัย มีเด็กน้อยขึ้นไปได้นะครับ เฮาก็ต้องขึ้นได้คือกันนะครับ มาถึงจุดนี้เฮาก็สิเป็นทางแยกสองทาง เฮาเลี้ยวขวาไปก่อนนะครับ ก็สิได้ยินเสียงน้ำตก ช่วงนี้นะครับ น้ำก็พอมีให้ชมนะครับ ถ้าเป็นหน้าฝนนี่จะสวยงามนะ น้ำเต็มหน้าผาสวยอีหลี แต่ว่าช่วงนี้ก็พอได้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นเบิ่งว่าน้ำสิหลายปานใดนะครับ ถามพี่น้องที่ไปมาแล้วบอกว่าพอได้เบิ่งนะครับ มีน้ำพอสมควร เพราะว่าช่วงปลายฝนต้นหนาว ฝนบ่ตกนะครับ น้ำก็สิเริ่มลดน้อยลง แต่ว่าก็มีความชุ่มชื้น บรรยากาศเพิงผา เป็นตาเบิ่ง เป็นตาถ่ายรูปทุกหม้องครับพี่น้อง อยากจะให้มาเที่ยวกันได้หลายนะครับ นี่ครับ มาฮอดแล้วก็พ้อนักท่องเที่ยวถ่ายภาพเก็บภาพกับบรรยากาศน้ำตกผาหลวง
จับอะไรดิ เดี๋ยวเดี๋ยว
อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ข้างในก็จะเป็นเพิงถ้ำ มีพระพุทธรูปให้เราได้สักการะเป็นสิริมงคล แล้วก็มายืนเบิ่งน้ำไหลลงนะครับ ช่วงนี้เอิ้นว่าน้ำย้อยก็แล้วกันเนาะนะครับ บ่ บ่ได้เป็นน้ำตก เพราะว่าน้ำจะน้อยแหน่จักหน่อย แต่ว่าก็ถือว่าชุ่มชื้น เป็นบรรยากาศที่ปลายฝนต้นหนาวนะครับ อากาศเริ่มหนาวแล้วนะครับ ก็มีความ เอ่อ ขึ้นมาแล้วก็สิสดชื่นสบายนะครับ ด้านบนนะครับ ถ้าเราย่างขึ้นไปก็สิเป็นยากุชชี่นะครับ ก็สิเป็นอ่างน้ำ แอ่งน้ำสวยๆนะครับ สามารถลงเล่นแล้วก็ชมบรรยากาศหน้าผา
กลางมือ กลางมือออกหน่อย วิดีโออยู่
สวยๆได้นะครับ ตรงนั้นผมบ่ได้ขึ้นไปเบิ่งนะครับ แต่ว่าเคยไปก่อนแล้วนะครับ ก็สิมีความสวยงามนะครับ มีบรรยากาศที่เป็นยากุชชี่ เป็นหม้องอ่างอาบน้ำนะครับ เราชมบรรยากาศน้ำตกข้างล่างนี่ก็สวยงามนะครับ ถ้าเป็นสายถ่ายภาพ ถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ ก็ถือว่ามักทีเดียวนะครับ ถือว่าเป็นน้ำกำลังสวยๆเลยนะครับ ก็เป็นถ่ายภาพนิ่งไปฝากพี่ฝากน้องนะครับ หรือได้มายืนชมนะครับ น้ำตกไหลลงมาจากหน้าผานะครับ เป็นอันซีนอุบลราชธานีหม่องหนึ่งนะครับ อยากจะให้ได้มาชม ผมมาหลายเทื่อแล้วก็ยังมีความประทับใจนะครับ เจ้าหน้าที่อุทยาน วนอุทยานทุกคนนะครับ มีอัธยาศัยดีนะครับ แนะนำเฮาในการท่องเที่ยวได้ดีมาก แล้วก็อยากแนะนำให้เฮาได้มาเบิ่งมาเที่ยว ได้ประชาสัมพันธ์นะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวใกล้บ้านของศรีสะเกษนะครับ อุบลศรีสะเกษแหล่งท่องเที่ยวต่อเนื่องกันก็อยากให้มาเที่ยวนำกันทั้งสองจังหวัด หรือจังหวัดใกล้เคียงของอีสานใต้นี่ก็ไปได้เบิดนะครับ บัดนะครับนี่เบิ่งบรรยากาศน้ำไหลลงมาจากหน้าผา ลงมาเย็นสบายนะครับ อากาศช่วงนี้กำลังดีพอดี บ่ค่อย
เขาบอกว่า
บ่ร้อนนะครับบ่ร้อน แต่ว่าช่วงย่างขึ้นมาอาจจะได้เหงื่อจักหน่อยนะครับ แต่ว่าขึ้นมาข้างบนแล้วเย็นสบาย มาถ่ายภาพแอกชันสวยๆกับน้ำตกผาหลวงนะครับ นี่นะครับ ก่อนสิเดินทางต่อไปก็ขอแชะภาพจักหน่อยนะครับ แนะนำให้มาเที่ยวกันหลายๆนะครับ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ จะไปพาไปชมทุ่งดอกไม้สวยๆครับ